สวยๆนะครับ ให้มันไปโตก่อนนะเขาไปโตหน่อย วิธีนี้นะครับมันเหมาะสำหรับตกท่าเรือที่น้ำลึกๆนะครับผม เราจะใช้เหยื่อ 1.5 นะครับไว้ข้างบนครับก็ ตัวข้างล่างก็ไซส์ 2.0 นะครับ2ตัวตะกั่ว 5 กรัมไว้ข้างล่างนะครับ ชิ่งยาวก็ประมาณ1 เมตรนะครับจาก ตัวลูกหมุนด้านบนนะครับ ยาวมาถึง กัวด้านล่างนะครับ1 เมตร เข้าไปอีกหนึ่งทางเลือกครับผมลองไปทำดูนะครับ เหมาะสำหรับตกท่าเรือแบบนี้ครับท่าเรือน้ำลึก โอเคครับผมลุ้นไปด้วยกัน จะมีผลงานสักกี่ตัวนะผมสำหรับวันนี้นะลองดู เอาละครับผมพี่รันโดนนะครับ ตกแบบ ใช้ เหยื่อโย2ตัวนะผมแล้วก็ตะกั่วถ่วงให้ไว้ข้างล่างนะครับ
โอ้ไซส์สวยอะไซส์เหยื่อเต้า
ใส่เหยื่อครับใส่เหยื่อ ตัวโตกว่าเหยื่อโยนิดหน่อย เก็บที่เก็บหวานเลยใส่นะ
ไซส์ไหนวะ
ใส่ถุงไว้ก็ได้ครับ
ใส่ถุง เนี่ยชี้
คนมาครับ เอ็กชัด มาแล้วครับผมได้แล้วได้แล้ว ติดตัวล่างติดตัวล่าง นานพอมันนานจะหลุดเลย โอ้ นี่ครับผมติดตัวล่างด้วย นี่ เอาละครับผมหมึกตัวแรกของผมนะ นี่ครับเหยื่อไซส์ 2.0 นะครับผม สีน้ำเงินท้องขาวนะครับ ตัวข้างบนเป็นไซส์ 1.5 นะครับสีส้มท้องขาวเหมือนกัน ตกแบบใส่ตะกรวดถ่วงข้างล่างนะครับ ลองไปทำดูนะครับถ้าใครอยากตกหมึก ตามท่าเรือแบบนี้นะครับท่าเรือน้ำลึกนะครับแนะนำให้ตกวิธีแบบนี้นะครับผม มีตัวเป็นโดนครับผม ลองทำดูนะครับพี่รันได้อีกแล้วครับผม ไซส์หวานเจี๊ยบ2 นิ้ว <laughs> ใหญ่กว่าเหยื่อโยนะ
หน้าเนี่ยแต่เนี่ยถุงปุ๊บปุ๊บปุ๊บหล่อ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 กินแต่ว่า
มัน พี่รัน3 แต้มแล้วผมตัวเดียวอยู่นะเดี๋ยวลุ้นต่อไปครับผม ของพี่ต่อโดนแล้วครับหมึกไซส์สวย โย ใหญ่นะพี่แต่โดนอ่ะโอ้โห น่าจะ3มั้งพี่ 3.0 ป่ะโยพี่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับซื้อมั่ว
3.5 เหรอ โอ้
มือใหม่หัดขับครับ
สวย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 นะครับ
มันน่าจะมีเกินตัวแล้วแหละเมื่อกี้
ต่อ เมื่อกี้มาเป็นฝูงครับ ตีไม่ทัน นะลุ้นต่อลุ้นต่อ มาแล้วครับผมหมึกใหญ่ไซส์กิโลครับไหนครับผม นี่ <laughs> ไซส์เดียวกับเหยื่อแล้วครับ มาได้อย่างไร ตัวนี้ปล่อยดีกว่าผมว่า ครับโย 1.5 นะครับ ปล่อยดีกว่านะสงสารมัน ให้มันไปโตก่อนนะเขาไปโตหน่อย โอเคแล้วจ้าไอ้หนู ตัวเล็กเกินไปนะครับผมจะปล่อยมัน ไปหนูไป งานไปแล้ว ตายแล้วมั้งเนี่ยอ๋อไม่ตายไม่ตายไปแล้ว โอเคแล้วครับผมวิธีนี้ใช้ได้ผลจริงนะครับ ให้พี่นาๆท่านใดชอบตกหมึกก็ลองไปทำดูนะครับผม เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผม ตะกั่ว1ลูกนะครับ5 กรัมนะ เหยื่อตัวข้างล่างเป็นเหยื่อตัวไซส์2.0นะครับ ตัวบนเป็น เหยื่อไซส์ 1.5 นะครับผมใช้2ตัวแบบนี้นะครับผม เหมาะสำหรับตกท่าเรือแบบนี้นะครับ สำหรับเทคนิคนี้นะครับก็ลองไปใช้ดูนะครับผมใช้ได้ผลจริงครับถ้ามีตัวก็โดนนะครับ ลองดู เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผม ไม่มี อะไรตายตัวตกปลาตกหมึก ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางให้กับพี่นาๆสายตกหมึกทุกท่านนะครับผมลองไปทำดูนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจช่อง YouTube เล็กๆของผมด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ